โดยใช้เครื่อง HP Inkjet Wireless รุ่น สี่หนึ่งห้า นะครับ ก่อนอื่นผมก็เอาบัตรมาวางครับไว้ที่เครื่องสแกนนะครับ ตรงนี้เป็นกระจกของเครื่องสแกน แล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ อยู่สองปุ่ม นี่นะครับ Copy นะครับ ด้านซ้ายนะฮะจะเป็นแบบสีนะครับ ด้านขวาจะเป็นขาวดำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดแบบสีก่อนนะครับ กดนะครับ ให้มันเป็นเลขหนึ่งนะครับ มันขึ้นเลขหนึ่งนะฮะมาแล้วครับ กระดาษเริ่มฟีดมาแล้วอ่ามาแล้วครับ อันนี้เป็นสีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายด้านหลังด้วยนะครับ เราก็เอาตัวกระดาษนะครับ เอาไปใส่ไว้ที่ด้านบนนะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ กลับด้านนะครับ แล้วเอาวางไว้ข้างล่างนะฮะ จากตำแหน่งเดิมมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะครับ คราวนี้เราจะลองกดเป็นตัวขาวดำนะครับ ก็กดที่ปุ่ม Copy ด้านขวานะครับ พอกดครั้งเดียวมันจะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ แล้วกระดาษมันก็จะฟีดลงไปมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะได้สองหน้านะครับ เรียบร้อยนะครับโอเค คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ